จับประเด็นร้อนกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ เรายังอยู่ที่เรื่องราวของกลุ่มพนักงานในการบินไทยกัน ว่าแท้จริงแล้วณตอนนี้จะมีแนวทางอะไรที่จะสามารถสนองแนวความคิด หรือว่าสิ่งที่พวกเขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพื่อในรูปแบบแล้วก็โครงสร้างการพัฒนาในระบบของการบินไทยให้ดีขึ้น อย่างที่เราได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ก็ขาดทุนมา แล้วก็เรื่องของความนิยมในเรื่องของคุณภาพการบริการก็ดูเหมือนว่าจะ drop ลงไปจริง ๆ ด้วย นะครับแล้วก็แต่ว่าตรงนี้ผมไปที่คุณสมศักดิ์อีกก่อนนิดนึง ผมถามในส่วนของ พี่น้องพนักงานการบินไทย
ครับ
ที่ ระดับปฏิบัตินะระดับล่างๆเลยณตอนนี้พวกเขาอยู่กันยังไงในเมื่อส่วนหนึ่งเนี่ย รู้แล้วว่า ในการบินไทย มันมีการบริหารการจัดตั้งอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ยแล้วคนล่างๆระดับพวกนั้นเนี่ยเขาอินกับเราไหมหรือว่าเขาอะไรยังไงไหม
มีเราต้องแบ่งพนักงานของเรามันมี
ระดับล่างๆ
หลายระดับ
คือเพราะว่าไอ้ตรงที่เราพูดกันนี่คือในตำแหน่งระดับสูงๆเลยระดับบริหารระดับสูงเลยแต่ว่าผมอยากรู้ว่าไอ้กลุ่มคนระดับปฏิบัติล่างๆเนี่ย
แล้วก็ หลายหน้าที่ ครับ
เขารู้สึกยังไง
ครับ
เขาสนใจเขาอะไรตรงนี้ไหม
ความสนใจเขามี
อืม
นะครับแต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาแสดงออก
อืม
อย่างมากมายเต็มที่นะเพราะว่าเขาต้องปฏิบัติงาน เขาก็ต้องปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เพื่อประสิทธิภาพขององค์กร
อืม อืม
เขารับรู้ถึงเรื่องผลกระทบที่มันเกิดขึ้นไหมรับรู้ครับ
อืม
รับรู้จากอะไรจากมาตรการต่างๆที่ฝ่ายข้างบนกำหนดลงไป เช่นมาตรการบอกว่าเราขาดทุนเราต้องประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
การประหยัดค่าใช้จ่ายก็เป็นลดสิ่งต่างๆที่มันจำเป็นทั้งหมด
ครับ
แล้วมันก็กระทบต่อการปฏิบัติงานของเขาต่อเรื่องความปลอดภัยต่อเรื่องอะไรต่างๆทั้งหมด
อืม
นี่คือสิ่งที่พนักงานเขาได้รับเขารู้สึก และพอข่าวต่างๆที่มันออกมาการบินไทยขาดทุนขาดทุนขาดทุนมันก็ต้องมองถึงเรื่องของความมั่นคง
อืม
ของเขา ไอ้จากความคิดที่เคยคิดว่าการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจล้มไม่ได้เนี่ย
ครับ
ความคิดนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
แต่ณตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเราจะมองการบินไทยจะล้มไหม
ไม่ล้ม
ไม่
ไม่ล้มอ่ะเห็นไหมยังไงก็มั่นคงนี่ ก็ยังทำงานได้ถ้ายังเป็นพนักงานตามสัญญาว่าจ้างอยู่
<laughs> ถูก
ถูกต้องไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องเขาเรียกว่า ขวัญและกำลังใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นผลประโยชน์ตอบแทนอะไรต่างๆ
อืม
ที่มันถูกลดลงไป
ครับ
ผมมองว่าอย่างเช่นทุกคนทำงาน
อืม
สิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็คือ เงินเดือน
เงินเดือนรายได้
ใช่รายได้ที่มันสามารถจะเพิ่มขึ้นได้
สิ่งสำคัญแหละอ่ะครับ
ใช่ไหมคุณทำงานมาทั้งปีทุ่มเทการทำงานมาทั้งปีแต่พอถึงสิ้นปีมา
อืม
เงินเดือนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่รับการขึ้นเงินเดือนประจำปี
อืม
สิ่งต่างๆที่มันทุกคนตั้งใจมาทำงานมาทั้งปี พอไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเนื่องจากขาดทุน
อืม
ความตั้งใจต่อๆไป มันก็ไม่มีความตั้งใจแล้วเพราะคนที่ขยันกับคนที่ไม่ขยันพอถึงสิ้นปีมามันเท่ากันไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนขยันจะขยันไปทำไม
อืม
พอ คนขยันคิดแบบคนไม่ขยัน มันก็เลยไปการสองคนที่ไม่ขยัน
ครับ
พอไม่ขยันอะไรเกิดขึ้นกับองค์กร มันก็ยิ่งทำให้องค์กรต่ำลงไปต่ำลงไป นี่คือสิ่งที่พนักงานระดับล่างเขารู้สึก
คือในเมื่อตอนนี้เรามองปัญหาว่าเกิดจากระดับสูงที่อาจจะเป็นคนที่เรามองว่าไม่เหมาะสมหรือว่าไม่มีมาตรฐานในการบริหารงานการทำงานนั่นแหละ ตรงนี้มันทำให้เกิดสายไหม สายใครสายเราแบ่งพรรคแบ่งพวก
มีค่ะ
มีชัดเจน
อืม
การบินไทยนี่เป็นองค์กรที่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกสูงมาก
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การเคลื่อนไหวอย่างสหภาพแรงงานจะมาเคลื่อนไหวเรียกร้องอะไรที
ค่ะ
ก็จะต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขามองตรงข้ามกับเรา
อ๋อเป็นธรรมดา
อืม ซึ่งในความจริงแล้ว คือมันเป็นอย่างนี้โดยปกติอยู่แล้วหรือว่าเป็นการสร้างให้มันเกิดขึ้น
เป็นการสร้างให้เกิดขึ้น
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะ
คืออย่างนี้นะคะถ้ามองในแง่ของลูกจ้างถ้าลูกจ้างจริงๆนะคะคิดเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ไม่มีลูกจ้างคนไหนที่พอใจกับความไม่กับความอยุติธรรม ไม่มี
อยุติธรรมนี่คือเรื่องอะไร
เช่นสมมุติว่าเขาทำงานมาตลอดป่วยสายลาขาดไม่เคยเลยกับคนหนึ่งเดี๋ยวก็ไม่ทำงานเลย3
อ่า
ปี 5 ปีนะคะมาถึงก็เตะฝุ่นเดี๋ยวก็อยากจะนอนก็นอนนะคะไม่รูดการ์ดเข้าทำงานแต่พอถึงเวลาเลื่อนตำแหน่งไอ้คนนี้ดันได้ คนที่ทำงานตลอดเวลาไม่ได้
อืม อืม
นะคนนี้สมมุติว่าอยู่อยากจะย้ายไปอยู่เชียงรายสมมุติอย่างนี้นะคะเพราะว่ามี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นั่นอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ยนะคะไอ้คนนี้มีเหตุต้องไปเชียงรายตลอดเวลา
อืม ครับ
ต้องขึ้นเครื่องไปตลอดเวลาอยากจะขอย้ายไปเชียงราย ไม่ได้
อืม
แต่ไอ้คนนี้ ไม่ได้มีธุระปะปังอะไรเลยแต่มีธุรกิจที่ดินนี่ยกตัวอย่าง
อืมอืม
มีธุรกิจที่นั่นที่ดินที่นั่นร่วมกับผู้บริหาร
อืม
นะคะแล้วมาโกหกฝ่ายบริหารว่ามีแม่อยู่เชียงรายอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้ได้ย้ายไป
อืม
นึกออกไหม
ก็แปลว่าในความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้ว่าจะมีการแบ่งกันตั้งแต่ระดับสูงยันระดับปฏิบัติระดับล่าง
ครับอ่าฮะ อือฮึ ถูกค่ะถูกเพราะฉะนั้นถามว่าจะปฏิรูปการบินไทยอย่างไร
อ่ะครับยังไง
ก่อนอื่นคุณต้องโละก่อน ต้องมีคนหนึ่งที่จะมีอำนาจและมีความเป็นธรรมจริงๆแล้วบอร์ดต้องไม่ใช่มาแบบนี้ไม่ใช่มาแบบนักการเมืองถามว่าบอร์ดก่อนอื่นเราต้องถามก่อนว่ารัฐบาลจะเอาการบินไทยเป็นองค์กรแบบไหน
อืม อืม
นะคะจะเป็นองค์กรที่แสวงหากำไรแข่งขันกับสายการบินทั่วโลกหรือเปล่าเป้านะคะโกก่อน
อืม
หรือว่าคุณจะเอาการบินไทยเอาไว้เป็นที่สำหรับที่นักการเมืองจะได้ใช้ตั๋วฟรีหรือว่าจะได้เอาระบบอุปถัมภ์ขึ้นไปอยากจะอัปเกรดใครก็อัปเกรดนะคะหรือว่าคอยว่าเมื่อไหร่จะมี
อืม
ศึกเหนือเสือใต้จากประเทศอื่นแล้วเอาการบินไทยไปรับผู้โดยสารมา
ไม่คือถ้าจะพูดอย่างนี้ก็หมายถึงว่า ถ้าเราจะทำให้การบินไทย
ค่ะ
มันดีขึ้นเราก็ต้องมีการรื้อแต่คนก็จะมองว่าในเมื่อ
ถูกค่ะ อือฮะ
บอร์ดที่มานั่งบริหารเนี่ยเราก็ทราบมาดีว่ามาจากรัฐบาล
ค่ะ
รัฐบาลเขาก็เป็นคนมองอยู่แล้วว่าการบินไทยจะต้องเป็นไปอย่างไร เขาก็จะถามว่ากับไอ้แค่กลุ่มสหภาพแรงงานเนี่ย จะมารื้อระบบการบินไทยใหม่เลยเหรอ
สภาพไม่รู้ค่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะสภาพนี่ไม่มีความหมายเลยไม่มีความสำคัญใดๆเลยที่คุณจะต้องบอกว่าสหภาพไม่มีปัญญารื้อหรอกค่ะ
อ่า อืม
เรา เป็นผู้รับผล จากการกระทำของท่านทั้งสิ้น
อืม
เหมือนรัฐบาลประชาชนจะมีปัญญาอะไรอ่ะ
อืม
ถ้ารัฐบาลจะทำอย่างนี้ประชาชนจะทำอะไรล่ะนอกจากลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยไม่ได้นี่คือความไม่ถูกต้อง
อืม
นี่ก็เหมือนกันสหภาพเรียกร้องอยากเห็นองค์กรนี้เจริญก้าวหน้าเพื่อจะให้เป็นองค์กรที่เป็นบริษัทมหาชน
อืม ครับ
ซึ่งมีชื่อเสียงเราอยากมีงานทำพนักงานทุกคนอยากมีงานทำตลอดนะคะอยากมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่อยากให้ตัวเองเป็นภาระทางสังคมตกงานเอาตอนอายุ 50หรือว่าอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมองภาพขององค์กรนี้เป็นเรื่องของภาพใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
ไม่ใช่มองแค่ว่าสหภาพมันเรียกร้องสหภาพมันเรียกร้องไม่ใช่นะคะ มันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
อืม
และผู้มีอำนาจในการที่จะ ทำอย่างไรให้สายการบินแห่งชาติแห่งนี้อยู่ได้และสู้กับเขาได้
อืม อืม
ไม่ให้อายใครว่าคุณมีสายการบินแห่งชาติที่ drop ลงทุกวัน
อืม
คุณไม่อายสิงคโปร์ไม่อายคาเท่เหรอ
ครับ
กับการที่คุณมีสร้างการบินไทยมาจนวันนี้แล้วอยู่ๆคุณก็ทำให้การบินไทยเป็นแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถามว่าสหภาพอยู่เฉยๆได้ไหมได้ค่ะสบายดีออก
อืม
ถูกไหมคะคุณก็กินเงินเดือนไปวันๆหนึ่งมีกินมีใช้สบายดี
ครับ
นะคะแต่ทำไมอะคะทำไมพนักงานถึงเป็นฝ่ายเรียกร้อง
อืม
ให้ผู้บริหารทำหน้าที่ให้ดีและมีธรรมาภิบาล
อืม
วันนี้มันกลับตาลปัตรไปแล้วกลายเป็นว่าพนักงานระดับล่างเรียกร้องให้ผู้บริหารทำหน้าที่ของตัวให้สมกับเงินรายได้ที่คุณได้รับจากการบินไทยไป
ครับ อืม
ใช่ไหมคะอย่างนี้ฉันตั้งคำถามว่าอย่างเรื่องที่เขาไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินทำไมต้องให้พนักงานไปร้อง
อืม
ทำไมคุณต้องทำจนกระทั่งพนักงานต้องไปร้อง
ครับ
คุณทนเห็นความอยุติธรรมเห็นความไม่โปร่งใสในองค์กรนี้อยู่ได้อย่างไร
อืม
ใช่ไหมคะทำไมคุณมีหน้าที่ในความรับผิดชอบที่ทำให้องค์กรนี้เจริญก้าวหน้าแต่คุณไม่ทำหน้าที่นั้นกลายเป็นว่าพนักงานต้องมานั่งร้องว่าช่วยทำหน้าที่หน่อยให้สมกับที่คุณกินเงินเดือน500,000เนี่ยสมมุติอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ ครับผมขออนุญาตนะครับตอนนี้เราเวลาจำกัดผมขอคำถามสุดท้ายกับคุณสมศักดิ์นะครับหากว่าตอนนี้ สภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย อยากจะบอกว่าตอนนี้ทิศทางการบริหารเนี่ยเราอยากได้แบบไหนผมขอสั้นๆนะครับเวลาเราจำกัด
ครับ องค์กรการบินไทยเป็นองค์กรที่ ต้องการการแข่งขันทางธุรกิจ
อืม
คนที่จะเข้ามาสู่องค์กรนี้ในฐานะที่เป็นผู้บริหารก็ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่มองว่าการบินไทยต้องแข่งขัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคุณจะต้องเป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ในเรื่องของด้านที่เราแข่งขัน
อืม
ของเราคือด้าน ธุรกิจการบิน
ครับ
คนที่เข้ามาก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการบิน
อืม
ที่เข้าใจการบริหารธุรกิจการบิน นะครับ ไม่ใช่ส่งใครเข้ามาก็ไม่รู้มันการบินไทยมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเพราะฉะนั้นถึงจะต้องเป็นมีสี่เหล่าทัพเข้ามา
ครับ อืม
หรือเปล่า
อืม
นะครับหรือคนที่เป็นประธานบอร์ดที่เป็นผู้ที่ ชี้เป็นผู้ที่ควบคุม คุณเอาข้าราชการประจำ มาหรือเปล่า
ครับ
หรือคุณจะต้องเอาใครมาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าการบินไทยเป็นองค์กรที่จะต้องแข่งขันระดับโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเป็นมือหนึ่ง เป็นผู้ที่ควบคุมคุณจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจ
อืม
ในเรื่องของธุรกิจแบบนี้
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราเรียกร้อง
ครับผมทั้งหมดเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาแทนในส่วนของพนักงานการบินไทยผมไม่แน่ใจว่าจะทั้งหมดหรือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่เราได้มาทำความเข้าใจแล้วก็ได้มาสะท้อนถึงความคับอกคับใจของกลุ่มพี่น้องบริษัทการบินไทยกัน ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาของจับประเด็นร้อนวันนี้ครับผมกัมพล บุราณฤทธิ์พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ